เอาละครับกราบเรียผมมาพบกันแล้วนะครับผมสำหรับนิยายหมวกครอบสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสามถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับณ ส่วนลึกของลานแห่งความโกลาหลเย่เทียนเริ่มทำการฝึกฝนและบ่มเพาะณตอนนี้เขาได้มาถึงจุดสูงสุดของระดับป่าเทพแล้วและจากมุมมองของการฝึกฝนเขาแทบจะไม่สามารถก้าวหน้าได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงฝึกฝนอยู่เป็นเวลาสองสามวันเพื่อปรับสภาพจิตใจของเขาให้อยู่ในสภาวะที่ยอดเยี่ยมหลังจากนั้นถึงจะเริ่มทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทพสวรรค์เขาคุ้นเคยกับการทะลวงผ่านเข้าสู่ขอบเขตเทพสวรรค์เป็นอย่างดีเพราะท้ายที่สุดแล้วร่างคนแต่ตัวของเขาก็เคยทะลวงผ่านขอบเขตเทพสวรรค์มาได้เช่นกันมันแทบไม่มีความเป็นไปได้ที่เขาจะล้มเหลวแต่การทะลวงผ่านของเย่เทียนในครั้งนี้นั้นแตกต่างออกไปเพราะเขาจำเป็นจะต้องควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นและมันยังเป็นครั้งแรกที่เขาควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งก้าวอีกด้วยดังนั้นเขาจึงจะต้องระมัดระวังเพราะเมื่อมันล้มเหลวเขาคงจะไม่มีโอกาสควบแน่นเป็นครั้งที่สองการควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นนั้นจำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขเช่นกันยกตัวอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนี้แทบจะไม่สามารถควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นได้เพราะมันจะต้องใช้ชนชั้นสิ่งมีชีวิตระดับที่หกในการควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นถ้าหากคุณไม่สามารถไปถึงชนชั้นสิ่งมีชีวิตขั้นที่หกได้คุณก็จะล้มเหลวในการควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นและมันจะมีผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือร่างกายของคุณจะพังทลายและตายลงแต่เย่เทียนเป็นชนชั้นสิ่งมีชีวิตระดับที่เจ็ดและยังไปถึงชนชั้นสิ่งมีชีวิตระดับที่เจ็ดตอนปลายซึ่งมันไม่ได้ห่างไกลจากขอบเขตสมบูรณ์แบบของชนชั้นสิ่งมีชีวิตระดับที่เจ็ดหากเจ้าต้องการจะควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นเจ้าจะต้องดูดซับลำแสงแห่งความโกลาหลในช่วงเวลาที่ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทพสวรรค์และทำการสร้างรากฐานสูงสุดของร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นต้องทำตามแบบนี้เท่านั้นจึงจะสามารถควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นได้จากสมบูรณ์ก้าวไปเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลและหากต้องการดูดซับต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลจิตวิญญาณที่อ่อนแอนั้นไม่สามารถทำได้ดังนั้นเราจึงต้องพัฒนาแก่นแท้ทั้งสามด้านของพลังงานร่างกายและจิตวิญญาณและจะต้องมีพลังจิตวิญญาณระดับสวรรค์เพื่อดูดซับร่องรอยต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลเข้าสู่ร่างกายและมันก็ไม่สามารถผิดพลาดได้แม้แต่นิดเดียวครึ่งเดือนต่อมาเย่เทียนทะลวงผ่านขอบเขตเทพสวรรค์อย่างเป็นทางการตุ้ม ร่างกายของเขากำลังถูกเปลี่ยนแปลงด้านพลังจิตและจิตวิญญาณเองก็ได้เปลี่ยนแปลงเช่นกันในเวลาเดียวกันเย่เทียนก็ได้บรรลุของก้าวหน้าในเส้นทางกระฝนทั้งสามของร่างกายพลังจิตและจิตวิญญาณและเส้นทางทั้งสามก็ได้เข้าสู่ขอบเขตที่สวรรค์ในเวลาเดียวกันพลังงานแห่งความโกลาหลจำนวนนับไม่ถ้วนได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องและพลังงานแห่งความโกลาหลนี้มีค่ามากกว่าคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ของโลกภายนอกและมันอาจจะเทียบกับคริสตัลแห่งความโกลาหลที่แห่งนี้มีพลังงานแห่งความโกลาหลจำนวนมากดังนั้นเย่เทียนจึงไม่จำเป็นจะต้องเอาทรัพยากรใดๆออกมาเพื่อดูดซับเพราะในตอนนี้เขาไม่ได้ขาดแคลนพลังงานที่จะบ่มเพาะลมปราณต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลจงมาหาข้าวิญญาณของเย่เทียนกลายเป็นมือขนาดใหญ่คู่หนึ่งและได้คว้าเข้าหาแสงแห่งความโกลาหลในส่วนลึกของลานแห่งความโกลาหลออร่าแห่งความโกลาหลในยุคดั้งเดิมดูเหมือนจะต้องการจะหลบหนีแต่วิญญาณของเย่เทียนนั้นทรงพลังเป็นอย่างมากและพลังของเย่เทียนก็น่ากลัวเกินไปดังนั้นออร่าแห่งความโกลาหลดั้งเดิมจึงไม่สามารถหลบหนีได้และมันก็ถูกจับในทันทีวิญญาณของเย่เทียนกลับสู่ร่างและรังสีของออร่าแห่งความโกลาหลดั้งเดิมก็ถูกดูดซับเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนร่างกายของเย่เทียนเริ่มแตกออกนี่ไม่ใช่การล่มสลายทางกายภาพที่แท้จริงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงหากเจ้าต้องการจะควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นเจ้าจำเป็นจะต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่แต่แน่นอนว่าการสะสมพลังของผู้ตนแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันและร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นที่ถูกควบแน่นขึ้นมาก็แตกต่างกันเช่นกันหากมีอัจฉริยะทั่วไปในความโกลาหลสามารถควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลได้โดยบังเอิญแต่มันจะมีหนึ่งในพันคนเท่านั้นที่สามารถทำแบบนั้นได้และในหมู่ของพวกเขาผู้ที่เป็นอัจฉริยะจะสามารถควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขีดจำกัดของมันก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเมื่อความแน่นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็นร่างกายแห่งความโกลาหลอย่างสมบูรณ์และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างแท้จริงแต่ถ้าไม่อยู่ในขอบเขตโชคชะตาก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ร่างกายจะไปถึงระดับของร่างกายแห่งความโกลาหลตุ้มทะเลพลังงานแห่งความโกลาหลดั้งเดิมได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนมันได้เร่งการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาทำให้ร่างกายของเย่เทียนวิวัฒนาการไปทีละขั้นเข้าสู่ร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นในขณะเดียวกันออร่าของเย่เทียนก็น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆจนมันไปถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อเวลาผ่านไปเพียงเล็กน้อยโชคดีที่ลานแห่งความโกลาหลมีผลในการป้องกันกฎของจักรวาลไว้ชั่วคราวมิฉะนั้นภัยพิบัติทางสายฟ้าคงจะมาหาเย่เทียนแล้วในวันนี้ร่างกายของเย่เทียนได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์มีรูปแบบพลังงานต่างๆของกฎเกณฑ์แห่งความโกลาหลบนร่างกายของเขามันเป็นออร่าที่ทำให้แม้แต่ผู้สูงสุดก็ต้องหวาดกลัวควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นสำเร็จแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอ เย่เทียนสามารถควบคุมร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นได้จนถึงขีดสุดเย่เทียนตกตะลึงไปอย่างมากเขารู้ว่าการสะสมพลังของเขานั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากแต่เขาก็ไม่เคยคาดคิดว่ามันจะถึงขีดจำกัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นในความโกลาหลนั้นมีเพียงอัจฉริยะระดับแนวหน้าที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะมีความหวังที่จะสามารถควบแน่นร่างกายแห่งความโกลาหลได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่านี่จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเพาะในความโกลาหลและมันก็ไม่ได้สำคัญเกินไปแต่มันก็ยังสามารถบ่งบอกว่ารากฐานของเย่เทียนนั้นดีเกินไปและศักยภาพในอนาคตของเขานั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากอาจจะกล่าวได้ว่าถึงแม้พรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาจะได้ประโยชน์ในอนาคตแต่เย่เทียนก็เพียงพอที่จะสามารถกลายเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงในความโกลาหลได้ร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นได้ถูกควบแน่นสำเร็จแล้วและมันยังได้ยกระดับพลังจิตและจิตวิญญาณของเขาทำให้พลังจิตของเย่เทียนบริสุทธิ์และทรงพลังมากขึ้นและความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณก็ไปถึงระดับใหม่ความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้นั้นแข็งแกร่งมากกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างมากสำหรับความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้นั้นเขายังไม่สามารถระดับของมันได้แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเทพองแรกและอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเทพองแรกด้วยซ้ำไปในตอนนี้ที่แห่งนี้ได้ประโยชน์สำหรับข้าถึงเวลาจะต้องออกไปแล้วเย่เทียน teleport ไปทางเข้าออกของลานแห่งความโกลาหลและก้าวออกจากลานแห่งความโกลาหลในทันทีที่ทางเข้าของลานแห่งความโกลาหลเทพองค์แรกได้เฝ้าอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเขาไม่ได้รอให้เย่เทียนออกมาแต่เขากังวลว่าเย่เทียนจะทำอะไรที่ผิดปกติดังนั้นเขาจึงบ่มเพาะรออยู่ที่นี่ในขณะนั้นเขาก็รู้สึกถึงออร่าของเย่เทียนที่กำลังออกมาออกมาจนได้แต่ทันใดนั้นการแสดงออกของเทพองค์แรกก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเขาพบว่าเย่เทียนในตอนนี้ได้อยู่ในขอบเขตของเทพสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและออร่าบนร่างกายของเขาก็น่ากลัวมากจนทำให้เขารู้สึกได้ถึงอันตรายเป็นอย่างยิ่งตุ้มในความว่างเปล่าของอาณาจักรแห่งพระเจ้าเมฆแห่งภัยพิบัติทางสายฟ้าได้ปรากฏตัวขึ้นและมันก็ได้ปกคลุมไปทั่วทั้งโลกใบนี้เมฆภัยพิบัติทางสายฟ้าของขอบเขตเทพสวรรค์อย่างนั้นเหรอในช่วงเวลาหนึ่งผู้สูงสุดแห่งเผ่าพันธุ์โปรตอนทั้งหมดที่อยู่ในดินแดนแห่งพระเจ้าล้วนตกตะลึงภัยพิบัติทางสายฟ้าจะโจมตีเฉพาะผู้ท้าสวรรค์เท่านั้นและมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นดังนั้นเผ่าโปรตอนจึงไม่ได้กังวลว่าดินแดนแห่งเทพเจ้าอาจจะถูกทำลายผู้สูงสุดเทพสวรรค์และป่าเทพปรากฏตัวที่ด้านข้างของเทพองค์แรกทีละตนหนึ่งในผู้สูงสุดได้กล่าวถามว่าท่านลอร์ดสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเจ้าแห่งกฎเมืองวิถีเผ่ามนุษย์ได้หาลงไปสู่ขอบเขตเทพสวรรค์แล้วตอนนี้เขาคือผู้สูงสุดอย่างแท้จริง และในขณะนี้เขากำลังจะเผชิญหน้ากับภัยพิบัติทางสายฟ้าขอบเขตเทพสวรรค์มาสังเกตสถานการณ์กันเพราะถึงอย่างไรพวกเราก็ต้องศึกษามันไปเพราะมันเป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นภัยพิบัติทางสายฟ้าระดับเทพสวรรค์ผู้สูงสุดคนอื่นก็อยากรู้อยากเห็นเช่นกันเพราะถึงแม้ว่าผู้ฝึกตนจะสามารถกลายเป็นผู้ไร้สวรรค์ได้และความหวังที่พวกเขาจะสามารถกลายเป็นผู้สูงสุดได้นั้นมีน้อยเป็นอย่างมากผู้ท้าทายสวรรค์ที่สามารถเติบโตไปสู่ระดับผู้สูงสุดได้อย่างแท้จริงมีอยู่ในตำนานของจักรวาลทุกก่อนหน้าเท่านั้นและในยุคจักรวาลนี้ยังไม่มีผู้สูงสุดที่เป็นผู้ท้าทายสวรรค์เลยดังนั้นการทำความเข้าใจพลังของภัยพิบัติทางสายฟ้าจะสามารถช่วยผู้ท้าทายสวรรค์ในอนาคตได้โดยธรรมชาติภายใต้ภัยพิบัติทางสายฟ้าเย่เทียนดูสงบไปอย่างมากเพราะตอนนี้เขาได้รวมร่างกับร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นแล้วแต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รวมร่างกับร่างแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับภัยพิบัติทางสายฟ้ามากนักและมันก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเขานั่งไขว่ห้างทำสมาธิทำการปรับรากฐานกำลังเพาะให้มั่นคงโดยไม่สนใจเมฆภัยพิบัติทางสายฟ้าเบื้องบนตุ้มภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งแรกปรากฏขึ้นและได้โจมตีมายังร่างของเย่เทียนโดยตรงแต่มันก็ไม่สามารถทำให้เย่เทียนบาดเจ็บได้เลยแม้แต่น้อยมันทำให้เย่เทียนตัวสั่นเล็กน้อยเท่านั้นพลังของภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งแรกนั้นอ่อนแอเกินไปแต่ความอ่อนแอนี้มีไว้ใช้สำหรับเย่เทียนเท่านั้นสำหรับคนอื่นแล้วภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งแรกนั้นทรงพลังไปอย่างมากพลังของภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งแรกนั้นเทียบได้กับพลังต่อสู้สูงสุดของเทพสวรรค์สามดาวเทพองค์แรกรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากการโจมตีเช่นนี้อาจจะยังไม่รุนแรงแต่นี่เป็นเพียงภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งแรกเท่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นแม่ทัพและนายกองของพวกตนในตอนที่พวกเขาทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทพสวรรค์พลังต่อสู้ของพวกเขาจะอยู่ในระดับเทพสวรรค์ห้าดาวหรืออย่างมากที่สุดก็อยู่ในระดับเทพสวรรค์สี่ดาวและพวกเขาก็ไม่สามารถแม้แต่จะแบกรับภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งแรกได้มีทางสายฟ้าทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งในภัยพิบัติทางสายฟ้าขอบเขตเทพสวรรค์เป็นไปได้ไหมว่าภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่ยี่สิบสี่นั้นจะน่าสะพรึงกลัวมากจนแม้แต่ผู้สูงสุดธรรมดาก็ไม่อาจจะต้านทานมันได้ภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่สองได้มาถึงภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่สามภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่สี่ภัยพิบัติทางสายฟ้าโหมกระหน่ำลงมาครั้งใดครั้งเล่าแต่เย่เทียนก็ยังไม่ขยับเขยื้อนและยังคงบ่มเพาะอยู่อย่างนั้นราวกับว่าภัยพิบัติทางสายฟ้าเหล่านี้เป็นเพียงการจักจี้เข่าภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่สิบเก้าได้มาถึงในครั้งนี้ภัยพิบัติทางสายฟ้าได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นมนุษย์และมันได้โจมตีเย่เทียนด้วยพลังของผู้สูงสุดอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ผู้สูงสุดหลายคนพบตนตกใจก็คือ การโจมตีในครั้งนี้เทียบได้กับการโจมตีเต็มกำลังของผู้สูงสุดห้าดาวแต่มันก็ไม่สามารถคุกคามเย่เทียนได้เลยแม้แต่น้อยเย่เทียนยังคงไม่ขยับเขยื้อนและการโจมตีเต็มกำลังของภัยพิบัติทางสายฟ้ารูปร่างมนุษย์ก็ได้โจมตีลงไปบนร่างของเย่เทียนโดยตรงนี่มันคือร่างกายประเภทไหนกันผู้สูงสุดบอบตอนตกตะลึงและแม้แต่เทพองแรกก็ยังตกใจมากเช่นกันถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับเย่เทียนเขาคงทำได้เพียงใช้พลังจิตปกป้องร่างกายของเขาแต่เย่เทียนนั้นไม่แม้แต่จะใช้พลังจิตเลยใช้เพียงพลังทางกายภาพที่บริสุทธิ์เพื่อทำลายการโจมตีเต็มกำลังของผู้สูงสุดห้าดาวร่างกายแบบนี้น่ากลัวไปอย่างมากร่างกายของผู้ท้าสวรรค์นั้นน่ากลัวขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเทพองค์แรกเกิดความสงสัยแต่เขาก็ยังเคยเห็นบุเห็นยุคของสิบสองยุคแห่งจักรวาลมาแล้วและบางคนก็เป็นผู้ท้าทายสวรรค์เช่นกันแต่ก็ไม่ได้มีร่างกายที่น่าสะพรึงกลัวเช่นเดียวกับเย่เทียนและแม้แต่บันทึกโบราณก็ไม่เคยมีการกล่าวถึงร่างกายที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนนี่ไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอนภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่ยี่สิบได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเย่เทียนได้เลยมันพังทลายลงหลังจากโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวในไม่ช้าภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่ยี่สิบเอ็ดก็มาถึงพอเชต้าเย่เทียนลืมตาได้ยืนขึ้นเหตุผลที่เขาใช้ร่างกายเพื่อต่อสู้กับภัยพิบัติทางสายฟ้าก็เพื่อให้ผู้คนของพบตนรู้ว่าเขามีพลังมากมายเพียงใดและเพื่อเป็นการเตือนพบตนด้วยเช่นกันและในตอนนี้ผลของคำเตือนได้บรรลุผลแล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องแสดงพลังร่างกายเนื้อหนังของเขาอย่างเต็มที่เมื่อเผชิญหน้ากับภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเย่เทียนลงมืออย่างรวดเร็วและสามารถทำลายภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่ยี่สิบเอ็ดด้วยมือเพียงแค่ข้างเดียวในไม่ช้าภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่ยี่สิบสองก็ปรากฏขึ้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่ภัยพิบัติทางสายฟ้าที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่เป็นภัยพิบัติทางสายฟ้าที่มีรูปร่างเหมือนกับสัตว์ป่าตู้ภัยพิบัติทางสายฟ้ารูปร่างยูนิคอร์นขนาดใหญ่โจมตีลงมาราวกับว่ามันจะต้องการกลืนกินเย่เทียนในคราวเดียวพลังของภัยพิบัติทางสายฟ้าในครั้งนี้ได้เพิ่มขึ้นถึงระดับสูงสุดของผู้สูงสุดห้าดาวตามการคาดเดาของเราภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งสุดท้ายควรจะเทียบกับการโจมตีเต็มกำลังของผู้สูงสุดสี่ดาวไม่ต้องพูดถึงเลยว่าในตอนนี้ที่เราได้เข้าสู่ขอบเขตเทศบาลแล้วแม้แต่ในตอนที่เรายังอยู่ในขอบเขตป่าเทพเราก็ยังสามารถปราบปรามภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งนี้ได้ดูเหมือนว่าภัยพิบัติทางสายฟ้านี้จะไม่สามารถคุกคามเราได้เลยตัดเย่เทียนได้เปลี่ยนมือของเขาให้กลายเป็นดาบและได้แยกภัยพิบัติทางสายฟ้าด้วยการฟันเพียงแค่ครั้งเดียวภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งที่ยี่สิบสามคือภัยพิบัติทางสายฟ้าในรูปร่างของฟีนิกซ์และภัยพิบัติทางสายฟ้าในรูปร่างของฟีนิกซ์ที่ปกคลุมความว่างเปล่า ได้โจมตีลงมาด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวในเวลานี้ป่าเทพที่อยู่ใกล้เคียงบางส่วนและเทพสวรรค์ต่างก็บินหนีออกไปในระยะไกลพวกเขาไม่กล้าจะเข้าใกล้แม้แต่นิดเดียวมิฉะนั้นพวกเขาจะไม่สามารถแบกรับพลังไว้คนเดียวได้ถัดจากเทพองค์แรกผู้สูงสุดระดับห้าดาวคนหนึ่งกล่าวว่าภัยพิบัติทางสายฟ้าระดับเทพสวรรค์นั้นน่ากลัวไปอย่างมากมันน่ากลัวเกินไปพลังของภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งนี้เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายให้กับข้าอย่างสมบูรณ์แต่ภัยพิบัติทางสายฟ้าในรูปร่างของฟีนิกซ์ที่ทรงพลังเช่นนี้กลับถูกเย่เทียนฟันด้วยดาบเดียวและสลายหายไปจนหมดภัยพิบัติทางสายฟ้าขั้นสุดท้ายกำลังจะมาถึงเร็วนี้และก็เป็นไปตามที่เย่เทียนคาดเดาภัยพิบัติทางสายฟ้าครั้งนี้มีพลังของผู้สูงสุดสี่ดาวขั้นสูงสุดและมันก็มาพร้อมกับพลังของภัยพิบัติทางสายฟ้ารูปร่างมังกรในมุมมองของเย่เทียนมันเหมือนกับมังกรบรรพบุรุษโบราณเย่เทียนมองไปที่ภัยพิบัติทางสายฟ้ารูปร่างมังกรและได้พูดว่าเจ้ายังอ่อนแอเกินไปใส่หัวไปซะด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวมันไม่ได้ฟันเพียงแค่ภัยพิบัติทางสายฟ้ารูปร่างมังกรเท่านั้นแต่มันได้ทะลวงผ่านเมฆภัยพิบัติทางสายฟ้าที่ไม่มีสิ้นสุดอีกด้วยหลังจากที่ภัยพิบัติทางสายฟ้าสลายหายไปเย่เทียนก็เข้าสู่ขอบเขตเทพสวรรค์อย่างแท้จริงและถ้าเขาถูกจัดแบ่งด้วยพลังการต่อสู้เขาก็คือผู้สูงสุดที่แท้จริงจุดสูงสุดของผู้สูงสุดหนึ่งดาวขั้นต่อไปก็คือการแยกตัวออกจากจาวาเย่เทียน teleport ไปหาเทพองค์แรกเทพองค์แรกข้าได้กลายเป็นผู้สุดแล้วดังนั้นข้าจะไม่อยู่ที่แห่งนี้ต่อท่านผู้สูงสุดถ้าท่านมีเวลาท่านสามารถมาที่พาวตอนเพื่อพักผ่อนได้ทุกเมื่อเทพองค์แรกกล่าวอย่างสุภาพได้สิเย่เทียนยิ้มตอบรับและหันหลังเดินจากไปในทันทีเมื่อเย่เทียนออกจากดินแดนแห่งพระเจ้าเขาก็จากอาณาเขตพาวตอนในทันทีผู้สูงสุดคนหนึ่งกล่าวถามเทพองค์แรกว่าท่านเทพองค์แรกตอนนี้ท่านผู้สูงสุดคนนั้นมีพลังมากน้อยเพียงใดเทพองค์แรกขมวดคิ้วและกล่าวว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือผู้สูงสุดสองดาวสำหรับผู้สูงสุดหนึ่งดาวนั้นมันคงจะยังไม่ถึงผู้ที่แข็งที่สุดในจักรวาลก็คือผู้สูงสุดหนึ่งดาวและเขาเพิ่งจะทะลวงผ่านอย่างไรก็ตามหลังจากทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทพสวรรค์แล้วพลังศักดิ์สิทธิ์ยังคงสามารถสะสมได้ในด้านร่างกายและจิตวิญญาณของผู้ท้าทายสวรรค์ก็ยังสามารถฝึกฝนต่อไปได้การจะไปถึงขีดจำกัดของผู้สูงสุดนั้นยังเร็วเกินไปและความแข็งแกร่งของเขายังคงสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างมากมันไม่น่าจะใช้เวลานานก่อนที่เขาจะบรรลุไปถึงพลังต่อสู้ของผู้สูงสุดหนึ่งดาวผู้สูงสุดหนึ่งดาวอย่างนั้นเหรอการแสดงออกของพาวตอนเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากในพาวตอนคนที่แข็งที่สุดของพวกเขาก็คือเทพองค์แรกและในตอนนี้เขาก็อยู่ในระดับของผู้สูงสุดสองดาวเท่านั้นเขาไม่แม้แต่จะสามารถไปถึงระดับสูงสุดของผู้สูงสุดสองดาวได้หากผู้สูงสุดแห่งกฎวิถีก้าวเข้าสู่ระดับของผู้สูงสุดหนึ่งดาวเขาจะไม่มีพลังมากกว่าเทพองค์แรกหรอกเหรอและเผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่เหนือกว่าเผ่าพันธุ์ตอนในอนาคตหรือไม่ เราไม่สามารถหยุดการพังงาดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้แต่ข้าได้ทำสัญญากับผู้สูงสุดแล้วหากความตนของเราพบเจอกับหายนะครั้งใหญ่ในอนาคตผู้สูงสุดจะช่วยพวกเราหนึ่งครั้งนอกจากนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่จัดการกับเผ่าพันธุ์ตนซึ่งเป็นหนึ่งในเนื้อหาของสัญญาได้เช่นกันเพียงแค่แลกเปลี่ยนให้ผู้สูงสุดได้เข้าสู่ลานแห่งความโกลาหลเพียงแค่ครั้งเดียวกลับได้รับผลประโยชน์เช่นนี้การแลกเปลี่ยนเช่นนี้คุ้มค่าเป็นอย่างมากแต่ถ้าหากบอกความจริงให้พวกเขารู้ว่าเย่เทียนได้รวมร่างกับร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งขั้นในลานแห่งความโกลาหลแล้วได้มีร่างกายที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ข้าสงสัยว่าพวกเขาจะเสียใจหรือไม่หลังจากที่เย่เทียนกลายเป็นผู้สูงสุดไม่นานเขาก็กลับสู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ในตอนนี้เขาไม่กลัวผู้สูงสุดอีกต่อไปแล้วดังนั้นเขาจึงไม่สนใจมันอีกต่อไปแต่ในตอนนี้เขาต้องการทราบถึงขีดจำกัดของพลังต่อสู้ของเขาจริงๆน่าเสียดายที่หอคอยบรรพกาลในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ฮั่วจวนไม่สามารถทดสอบขีดจำกัดพลังต่อสู้ของเขาได้อย่างสมบูรณ์เพราะท้ายที่สุดแล้วหอคอยบรรพกาลเป็นเพียงแค่สมบัติล้ำค่าเท่านั้นตอนนี้ผู้เดียวที่สามารถทดสอบขีดจำกัดความแข็งแกร่งของเขาได้ก็คือผู้สูงสุดหนึ่งดาวผู้สูงสุดปฐมกาลเอาละครับตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมเย่เทียนได้กลายเป็นผู้สูงสุดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับผมอีเวนต์ต่อจากนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้คนในความโกลาหลเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับผมมันคือการชนกันของจักรวาลคู่นั่นเองระดับพลังในขอบเขตใหม่ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมเอาละครับแล้วมาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมถ้ามีภาพกันใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยครับของครับ